เนี่ยบาปก็ดีบุญก็ดีนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีเมื่อใจนี้ได้เปิดตัวไปแล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีจ้าไปหมด ไม่มีทางสงสัย กราบพระพุทธเจ้าอย่างราบเลยว่าธรรมะนี่เป็นสวากขาตธรรมแท้คือตรัสไว้โดยชอบเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรบกพร่องเหมือนแบบแปลนแผนผังที่ในช่างผู้ ชำนิชำนาญทำไว้ด้วยดีแล้วเอาแปลนไหนไปสร้างสร้างได้เลยและนี่ธรรมนี่เป็นธรรมสวากขาตธรรมพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชอบแล้วเอาปฏิบัติตนควรจะได้มรรคผลนิพพานขั้นใด ตามแปลนใดแบบใดแผนใดเอาได้ทันทีทันที เพราะธรรมเป็นอากาลิโก ไม่มีการสถานที่เวลาว่าคราวนี้คราวนั้นมรรคผลนิพพานจะหมดจะสิ้นไปศาสนาสิ้นไปเท่านั้นมรรคผลนิพพานจะสิ้นจะหมดนี่มันคือกิเลสหลอกคน กิเลสมันสิ้นไปเมื่อไหร่มันมีมากี่กัปกี่กัลป์เมื่อไรมันจะ สิ้นสุดกุดด้วนลงไปเพราะกาลเวลาทำลายมันไม่เคยเห็นมีใครสั่งสมเมื่อไรกิเลสตัวไหนมันก็ขึ้นทันทีทันทีนี่ก็เหมือนกันเราสั่งสมทำข้อใดขึ้นมาก็ขึ้นทันทีทันทีเหมือนกันเป็นแต่เราไม่นำมาใช้เท่านั้น กิเลสจึงเหยียบย่ำหัวใจเราตลอดเวลามองไปที่ไหนเนี่ยพูดจริงๆนะมันทุรสลดสังเวชนะตาใจที่มันพ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเห็นจริงๆไม่ได้มามืดบาบอดหลับตาอยู่นะ คนตาบอดมีกี่คนมันก็ไม่มีความหมายเพราะว่าวัตถุนั้นสีนั้นแสงนี้นี่คนตาบอดไม่มีความหมายแต่คนตาดีรู้ด้วยกันไม่ต้องถามกัน นี่ละจิตนี้เธอเลยพ้นจากกิเลสมันปิดบังให้เป็นคนตาบอดกลายเป็นคนตาดีเพราะความหลุดพ้นจากกิเลสแล้วมองไปไหนมันก็จ้าไปหมดแล้วจะไปสงสัยพระพุทธเจ้าไงว่ามีหรือไม่มีพระพุทธเจ้ามีกี่พระองค์สงสัยท่านหาอะไร แล้วว่าบวกนรกอเวจีสวรรค์พรหมโลกตลอดถึงเปรตถึงผีทั้งหลายที่มีมากมีน้อยเกลื่อนอยู่ในโลกธาตุนี้สงสัยที่ไหนก็มันเห็นอยู่ประจักษ์ที่หัวใจเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนโลกท่านสอนโดยความประจักษ์ในพระทัยเนี่ยมาสอนโลกไม่ได้สอนแบบลุ่มๆคลำๆเราปฏิบัติศาสนาอย่าทำเล่นๆนะให้ตั้งใจปฏิบัติเฉพาะอย่างยิ่งผัวเมียนั่นแหละ มันเกิดทะเลาะกันหมาสู้ไม่ได้นักกัดกันในครัวเรือนไปที่ไหนมาก็ออกไปข้างนอกเขาเคารพนับถือนะ ไปที่ราชการงานเมืองไปทำที่ไหนโอ้ยโออาคนเขาเคารพนับถือว่ามีชั้นนั้นชั้นนี้เขาเวลากลับมาแล้วมันไปพวงเอาผู้หญิงมาจากที่ไหนไม่ทราบมาก็มากัดกันกับเมียนี่เห็นไหมกิเลสมันอ่อนข้อเมื่อไหร่มันกัดได้ตลอดเวลาถ้าไม่มีศีลธรรมเข้าไปบังคับถ้ามีศีลธรรมอยู่ที่ไหนดีหมดนะ คนเราเมื่อมีศีลธรรมเป็นเครื่องประดับแล้วสง่างามทั้งนั้นเราอยากว่ามันจะสง่างามเพราะกิเลสอย่างนะกิเลสมันหลอกคนให้สง่างามธรรมท่านไม่ต้องหลอกเป็นหลักธรรมชาติในวันนี้ได้พูดธรรมะให้พี่น้องทั้งหลายฟังด้วยความเป็นชาวพุทธด้วยกันและเทศด้วยความสงสาร หากว่าพี่น้องทั้งหลายจะมีความสำคัญสูงต่ำดำขาวประการใดแล้ว ก็เป็นสุดวิสัยนะการเทศนี้เทศเราเทศไม่ได้สงสัยเราไม่สงสัยตัวของเรามาแล้วได้49 ปีนี่ ได้เปิดจิตนี้ได้เปิดโลกธาตุมาแล้วตั้งแต่ 2493 วันที่ 15 พฤษภาคมที่วัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครวันนั้น เวลา 5 ทุ่มพอดีนั่นแหละเวลาดึกสงัดดูบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ฟาดกับกิเลสสุดท้ายคืออวิชชาพังทลายลงนั้นโลกธาตุไหวนั่นแหละจิตได้กระจ่างแจ้งขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้นานเท่าไหร่49 ปีเราไม่เคยพูดที่ไหน การเทศนาว่าการถึงขั้นฟ้าดินถล่มแล้วก็เทศเมื่อมีผู้มาเกี่ยวข้องถึงทำขั้นนั้นๆที่ควรจะหนักก็หนักแต่เราไม่เคยบอกว่าเรารู้เราเห็นนี่เวลามานำพี่น้องทั้งหลายนี่ มันก็จำเป็นที่จะได้อ่านภูมิหลังพี่น้องทั้งหลายทราบและได้เปิดเผยออกมาตามหลักความจริงที่รู้ที่เห็นมา ประการใดทั้งเหตุคือการปฏิบัติมาทั้งผลที่ได้รับมาเต็มหัวใจเราไม่สงสัยสอนโลกเราสอนด้วยความเมตตาล้วน หากว่าพี่น้องทั้งหลายได้ตั้งใจปฏิบัตินี้อย่างน้อยก็เป็นลูกศิษย์มีครูจะมีความสงบร่มเย็นการอยู่การกินการใช้การสอยจะมีความประหยัดมัธยัสถ์ไม่ลืมเนื้อลืมตัวดังที่เป็นอยู่นี้ซึ่งมีแต่กิเลสลากถูไปทางนั้นละอะไรไม่พออะไรไม่พอถ้าลงกิเลสเข้าส่วนตรงไหนแล้วไม่พอนะ ให้สวยให้งามให้ดิบให้ดีให้อิงอ้อยไปหมดนะถ้าลงกิเลสเข้าไปตรงนั้นละมันคือสร้างความกังวลสร้างความสิ้นเปลืองให้เราเราไม่รู้มันนะถ้าเป็นเรื่องของธรรมอะไรพออยู่อยู่ไปกินไปขอสร้างตัวให้มีหลักใจเป็นสำคัญหลักใจนี้สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดนะสถานบ้านเรือนสิบทรัพย์สินเงินทองเข้าของบริษัทบริวารยศถาบรรดาศักดิ์นั้นเป็นสิ่งอาศัยชั่วคราว อาศัยชั่วเวลามีชีวิตอยู่เท่านั้นแต่เรื่องบุญเรื่องกรรมนี้เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยโดยหลักธรรมชาติใครไม่มีที่พึ่งใครไม่ได้สร้างคุณงามความดีไม่มีธรรมในใจตายแล้วตกนรกไม่ต้องสงสัยเราอย่าอวดดีพระพุทธเจ้าว่านรกไม่มี แล้วสร้างความชั่วช้าละโมกผู้อวดดีนั่นเราไม่จะไปจมในนรกเหมือนอย่างนักโทษในเรือนจำใครก็อวดเก่งทั้งนั้นล่ะว่าเขาจะจับไม่ได้และเห็นไหมเต็มอยู่ในเรือนจำ เขาจับไม่ได้ทำไมเต็มในเรือนจำนั่นอันนี้ก็เหมือนกันให้เรามาระมัดระวังเราสองเดียบัดนี้ขอให้มีธรรมในใจนะไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธธัมโมสังโฆซึ่งเป็นธรรมเลิกกระเทือนทั่วประเทศไทยมานานให้ระลึกเสมอแล้วการจะทำสิ่งใดให้ระมัดระวังความชั่วเป็นความชั่วจริงๆความดีเป็นความดีจริงๆไฟเป็นไฟน้ำเป็นน้ำเย็นจริงๆร้อนจริงๆบาปเป็นบาปจริงๆบุญเป็นบุญจริงๆ พระพุทธเจ้าสอนไว้ไม่มีสองให้ระมัดระวังตัวเองก็แล้วกัน ให้มีหลักใจเวลานี้ชาวพุทธเรารู้สึกหลักใจไม่ค่อยมีนะดีติ้นไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ตั้งแต่สิ่งภายนอกที่เป็นหลอกเครื่องหลอกลวงตาของกิเลสทั้งนั้นแหละ ถ้าเป็นภายนอกดีหมดพอตื่นนอนขึ้นมาดิ้นหาสิ่งภายนอกแล้ว หาสรณะของใจหาอารมณ์ของใจหาที่พึ่งของใจด้วยรูปด้วยเสียงด้วยกลิ่นด้วยรสเรื่องบริษัทบริวารทุกสิ่งทุกอย่างกว้านหามากว้านหามาเพื่อเป็นอารมณ์ของใจได้อาศัยชั่วครู่หนึ่งก็เอาแต่หลักใจจริงๆที่จะพาเป็นพาตายฝากเป็นฝากตายนั้นคือธรรมคือบุญกุศลไม่สนใจกันนี่เราเรียกว่าชาวพุทธเราขาดที่พึ่งที่ตอนนี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายสร้างหลักใจให้ดีนะไม่งั้นจมได้จริงๆไม่สงสัยนะอย่าอวดพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าองค์เอกศาสดาสอนโลกสอนพวกเรามาด้วยความบริสุทธิ์โลกวิทูรู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วจึงมาสอนเราไม่มาสอนลูกๆคำๆหลอกโลกเหมือนกิเลสนะแล้วการวันนี้การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาหนักเบาประการใดก็เราแสดงด้วยเราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าเป็นพ่อของเรา หลวงตาบัวก็เหมือนเป็นพี่เบิ้มของท่านทั้งหลายมาแสดงแก่น้องๆและลูกหลานๆทั้งหลายฟังให้นำไปปฏิบัติสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราแสดงด้วยความแน่ใจเราไม่สงสัยทั้งบาปทั้งบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเราก็จ่างหมดแล้วในสิ่งเหล่านี้ตายแทนพระพุทธเจ้าก็ได้มามีใครมาลบล้างว่าบังคับเราว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีที่เราแน่ใจเราแล้วว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีเนี่ยกิเลสหรือใครก็ตามมาลบล้างเราว่าให้ว่า บาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีอย่างนี้ถ้าไม่ว่าอย่างนี้จะตัดคอให้ขาดให้ขาดไปเลยคอของหลวงตาบัวแต่หัวใจกับความรู้ที่ประจักษ์อยู่ในใจนี้จะไม่ยอมขาดเนี่ยขนาดนั้นล่ะเชื่อพระพุทธเจ้าหมอบราบแล้วสอนพี่น้องทั้งหลายก็สอนด้วยความมั่นใจตามหลักความจริงจึงสอนอย่างเน้นหนัก ไม่มีคำว่าสูงสูงต่ำรุ่มดอนว่าแผดแผดอะไรอะไรนี้ไม่มีกิเลสแผดธรรมะต้องแผดกิเลสเด็ดธรรมะต้องเด็ดไม่เด็ดไม่ทันกัน